YANMAR นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ B27 นะครับ จะขายนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โอ้รถสวยมากนะครับ สวยจริงๆ เก่านอกตู้แอร์
เก่งเว้ยสร้างวุฒิ
เป็นได้ครับ
กันก็ได้เว้ย
<laughs> โอ้ย จอดโดนเตือนนะครับคู่นี้
เอาของมาดูสวนตะกี้มันจอดอยู่สวน
เอารถยังง่ายครับ
มันไม่ใช่เลื่อนเดินสวนบ่ไก่ยางว่ามันที่เลื่อนนั่นแหละ
โอ้คืองามเลยเห็นมา โอ้ที่เดียวติดเลยไหม โอ้ ระบบดีมากนะครับ แหมคุณครูก็จะขาย 300,000 นะครับนี่ B27 Yanmar นะครับ โอ้เขาท่าดีนะ เดี๋ยวต้องหาระยะเดี๋ยวจะหาถ่ายไปกันนะครับ เก่านอกนะครับ ระบบแอร์เย็นมาครับคุณ
เสียบ่เลยนี่เพราะมันเสีย
อ๋อ3 สูบ
ครับ
เอามาแต่ข้างหน้าเนี่ยบ่ครับมองปลาสร้อยเนี่ยบ่หรือมาได้ไส
เอามาจาก ไอ้ชลบุรี
อ๋อ ได้เอาประมาณได้ปีแล้วครับนี่
เอามาใส่ ปีนึงพอดี
ครับ
เพราะว่า มันคือสวนแบบถูกต้อง มันสวนนี่แล้วมาลื้อมาไทย
อ๋อ
นะ
ว่า ตัวนี้ตู้มากก็มันเลยเนาะครับนี่
นะครับ
เขาท่าดีขนาด
ก็บอกว่ามันตู้แย่แล้วมา
ครับ
โอ้ตู้เป็นแสน
โอ้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขับให้ดูนะครับ โอ้ control โคมัตสุนะครับตายหาแล้วไปไม่เป็นนะครับ ภายในยังสวยๆเลยนะครับนี่ โอ้300,000นะครับ ท่านไหนสนใจก็ 0957326364 นะครับโอ้สวยมากเลยนะครับ control ยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ เราจะให้ดูนะครับ นี่ control โคมัสูนะครับ โอ้ ระบบไวมากนะครับไวจริงๆนะครับ ตัดทีเดียวติดเลยนะครับสุดยอดจริงๆ อยู่ไหนเรา หาตัวปลดล็อกก่อนนะครับ ภายในนะครับภายในครบๆที่สวยนะครับ พอดีเอารถ เกี่ยวมาส่ง คุณครูนะครับ ปิดยังไงในทีนี้ ไม่น่าใช่ ถ้ารถใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ รถใหญ่อยู่ตรงนี้จะดูกัน หาที่ปิดไม่เจอ <laughs> ตู้แอร์เก่านอกมานะครับไม่ใช่ว่าตู้ ทำเองนะครับ มากับตัวรถนะครับ โอ้สวยจริงๆ YANMAR นะครับเร็วมาก ฟึบฟ้าฟึบฟ้าทีเดียวจะตัวเล็กไว้ขุดคลองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู รถที่เอามาส่งลูกค้านะครับ ที่บ้านคุณครูนะครับ หลังใหญ่มากนะครับสวยจริงๆ
จะมาเบิ่ง เออเดี๋ยวตัว ตัวอัดไปคือขั้นนั้นละ
แกแล้วว่าเสือโค
แล้วมันย้อ
ต้องย่อบ่
ย้อเอาเหล็กลง
มันทับเหล็กบ่
เอาดึงออกก็ได้เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง ของเหล่นผู้ร้ายขนาด
มันแห้งเลย นั่นเดี๋ยวบันไดมันก็มีอยู่คือ
น้ำหนักไม่ค่อยหลาย
เอาเราบ่มีแห้งกันเอามาสื่อแท่นโจ๊กแท่นในข้านไปสั่นละ ไม่อันนั้นบ่ว่า
ใช่ครับ
ไม่ต้นม้วนนี่แคท
โอ้ตัวนี้เป็นไม้ห้องเสริมมันสูงขึ้นนะ
อ๋อ
นั่นแหละเสียง
ดูไหนเลย
ที่หน้ารถนี่
ไหน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนครับ
ดูหน่อย
โอ้โหห่วย
เดินหนาเนี่ย
มันสิบูอยู่ดิ
ยกหลังมัน ยกไปหมด
มา
ยกไปหมด เออ กินนี่นะเดี๋ยวพวกยกกินตั้งแต่ ไปแล้ว เยี่ยมเลย
งาม
พอดีกับรถครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ครับครู เล่าเมืองอะไรครับ
เฮ้ยก็ลองหน่อยไปครับไปเบิ่งแม่บุญเอาไป ทางรถ
ตัวนี้เป็นเกียร์ซ่าสุดนะครับ
เออ
แบบบางหันนะ มันจะมีเกียร์กลางเกียร์เร็วนะครับแบบคูโบต้าเลย
เออ
นี่ครับต้องเหยียบตัวนี้ก่อน
อ๋อ
ตัวนี้คันเร่งอยู่ข้างนะครับครู นี่ เขาอยากว่าใส่เกียร์เนี่ยเขาใส่ได้เลยครับ
ค่อยๆขึ้นเด้อน่ะ
ขึ้นได้วะนะ
นะ
ไม่ใช่อาร์ตี้หัวหยา ขึ้นได้เฉย กูไม่ได้เข้าไปในบ้านหรอ
พูดครับผมบอกว่ามันจะได้เฮ็ดไอ้อุปกรณ์มันไปอีกหลายอยู่
อ๋อครับก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้อง ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝนตกนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ